ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะดูเสียงนกเขาบ้านของคุณแม่นกเขานกกระจิบนกกระจอกเยอะแยะมากเลยค่ะ ค่ะกุ๊กกูกุ๊กกูกันค่ะ เขาช่วยคุณแม่ขายของค่ะ ค่ะคุณแม่มีเข็มขัดมาเสนอให้ท่านพี่น้องได้ดูนะคะ ค่ะมีอยู่ที่ ค่ะนี่ค่ะเป็นเข็มขัดเงินนะคะเป็นเงินลมควันนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นเข็มขัดเงินเงินลมควันนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเงินลมควันค่ะ เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นรหัส รหัสสามนะคะ รหัสสามเป็นลายนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นรหัสหนึ่งนะคะนี่ก็ลายนี้อีกลายหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็รหัสสองนะคะคุณแม่จะมี เซตพวกนี้ค่ะเป็นนี่ค่ะรหัสสองนะคะรหัสหนึ่งรหัสสองรหัสสามนะคะ ค่ะลายค่ะอ่ะคุณแม่จะเอาให้ดูนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเงินลมควันค่ะ ค่ะรหัสสองนะคะเป็นเงินลมควันนะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดนะคะคุณแม่ได้เข็มขัดเงินมานะคะวันนี้ค่ะเป็นเงินลมควันราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เส้นยาวเส้นใหญ่นะคะ หัวค่ะนี่หัวเข็มขัดค่ะเขาเรียกว่าลาย ลายเงินนั่นแหละค่ะเป็นเป็นเป็นเงินค่ะ ค่ะรหัสสองนะคะ ท่านชอบรหัสไหนก็ทักบอกคุณแม่นะคะร้อยเก้าเก้านะคะเป็นเข็มขัดเงินค่ะเข็มขัดเงินลมควันนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านค่ะเอาไว้ติดบ้านดีไว้ดีที่สุดนะคะเป็นเข็มขัดนี่ค่ะค่ะเป็นตัวสำคัญนะคะคุณแม่บ้านต้องใช้อยู่แล้วนะคะประจำบ้านประจำเรือนนะคะค่ะเงินลมควันค่ะเขาเรียกว่าเข็มขัดเงินลมควันนะคะค่ะรหัสสองค่ะรหัสสองจะเป็นลายนี้นะคะ ค่ะเส้นยาวเส้นใหญ่นะคะรุ่นนี้นะคะร้อยเก้าเก้าเนี่ยค่ะเส้นยาวเส้นใหญ่นะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินค่ะเขาเรียกว่าเข็มขัดเงินนะคะเงินลมควันเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะไม่มีดำนะคะไม่ดำไม่ลอกนะคะเข็มขัดพวกนี้ค่ะ คุณแม่เคยขาย สิบปีแล้วค่ะ คุณแม่ส่งหลายที่นะคะเคยขายค่ะคุณแม่ก็เลยตามหาอีกค่ะก็เลยเอามาออกทางช่อง YouTube ของคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันนะคะรหัสสองนะคะ ถ้าท่านอยากได้ลายนี้ค่ะให้ทักคุณแม่มาบอกว่าเป็นรหัสสองนะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะความยาวคนอ้วนค่ะคนตัวอ้วนตัวใหญ่ค่ะให้ใส่รุ่นนี้นะคะค่ะรุ่นนี้ค่ะรุ่นเข็มขัดเส้นยาวเส้นใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะเป็นสีเงินค่ะเป็นเงินรมควันนะคะเขาเรียกว่าเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณแม่ขายไม่แพงนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะรุ่นนี้นะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันค่ะเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะลายค่ะรหัสสองนะคะท่านชอบรหัสไหนก็ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นรหัสหนึ่งนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะหัวมันจะลายนี้ค่ะนะคะ ค่ะดูนะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนก็ทักคุณแม่มานะคะ เป็นเข็มขัดนี้ค่ะ เป็นหน้าไว้ติดบ้านนะคะ ติดบ้านค่ะ คุณผู้หญิงเราเนี่ยค่ะ จะขาดเข็มขัดไม่ได้นะคะ นุ่งผ้านุ่งอยู่ที่บ้านหรือเป็นงานค่ะ มีงานฟ้อนงานรำนะคะ ลูกหลานของเราประจำโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะมีงานฟ้อนงานรำนะคะ อย่าลืมเข็มขัดไว้ติดบ้านนะคะ อย่าได้วิ่งไปหายืมนะคะ ค่ะงานฟ้อนงานรำให้ลูกให้หลานเราเราฟ้อนรำนี่ค่ะ ต้องใช้เข็มขัดอยู่แล้วค่ะ เป็นเข็มขัดเงินนะคะ ค่ะคาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลามีการมีงานคาดเราก็โชว์นะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันค่ะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ เงินลมควันดีมากค่ะ เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะนี่แหละสีเงินแท้ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ ลายนี้อีกนะคะ ท่านชอบลายนี้ก็ทักลายนี้เข้ามานะคะ ค่ะยาวมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ความยาวนะคะ คนอ้วนค่ะ คนอ้วนสำหรับคนตัวใหญ่นะคะ ให้ใช้รุ่นนี้นะคะ รุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณแม่มีสองรุ่นค่ะ ค่ะรุ่นนี้ค่ะ เอาไว้ประจำบ้านประจำเรือนไว้สักเส้นก็ได้นะคะ คุณแม่บ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ เพราะว่าเข็มขัดเนี่ยค่ะ ตัวสำคัญที่สุดนะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนค่ะ กลัวผ้าหลุดก็คือเอาเข็มขัดนี้คาดไว้ค่ะ ค่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชายก็คาดได้นะคะ เข็มขัดเงินค่ะ เป็นเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินรมควันนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เส้นนี้ขายไม่แพงนะคะ เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ดีมากค่ะ เกรดดีมากค่ะ ค่ะ เส้นใหญ่เส้นยาวสำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ ค่ะ นี่ลายนี้ค่ะ อยากได้ลายนี้ทักเข้ามานะคะ เป็นรหัสหนึ่งนะคะ รหัสหนึ่ง รหัสสอง ค่ะ คุณแม่ติดไว้อยู่นะคะ ค่ะ คุณแม่จะติดค่ะ ลายนี้ค่ะ เป็นลายก้นหอยนะคะ ค่ะ รหัสสามค่ะ เราชอบรหัสสาม รหัสหนึ่ง รหัสสอง ก็ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นเงินค่ะ เข็มขัดเงินค่ะ เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เป็นลายค่ะ เรียกว่าลายก้นหอยนะคะ ลายนี้นะคะ ลายก้นหอยค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ลายก้นหอยนะคะ ค่ะ เราชอบลายไหนเราก็ทักเข้ามานะคะ เป็นรหัสสามนะคะ ค่ะ ลายก้นหอยอยู่ที่รหัสสามค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ใช้ทนใช้นานมากค่ะ เป็น เป็นเข็มขัดเงินค่ะ นี่ลายก้นหอยนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เข็มขัดเงินค่ะ เขาเรียกว่าเงินลมควันค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เส้นใหญ่เส้นยาวนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เส้นใหญ่เส้นยาวนะคะ เอาไว้ประจำบ้านไว้ค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ เวลามีงานฟ้อนงานรำเราจะได้ไม่ไปวิ่งยืมนะคะ ไปวิ่งยืมคนอื่นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ประจำบ้านไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีลูกมีหลานไปโรงเรียนอยู่แล้วค่ะ วันใดวันหนึ่งคุณครูต้องมีงานค่ะ คุณครูเขามีงานประจำอยู่แล้วค่ะ ให้ลูกให้หลานรำฟ้อนนะคะ มันจะได้ไปคุณแม่เห็นอยู่แถวบ้านนี่ค่ะ คนไหนมีเข็มขัดเนี่ยวิ่งยืมกันเลยค่ะ ยิ่งยืมหาให้ลูกให้หลานค่ะคัด ค่ะคาดไปโรงเรียนนะคะ งานฟ้อนงานรำค่ะ สวยงามมากค่ะ เข็มขัดเงินลมควันเก้าสิบเงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ นี่ค่ะลายก้นหอยนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะ ค่ะท่านจะเอารหัสไหนก็บอกคุณแม่นะคะ มันจะมีสามลายค่ะ ค่ะจะมีสามลายนะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งรหัสอ้าวมันมีลายเล็กลายใหญ่ค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะ รหัสหนึ่ง รหัสสองค่ะ ค่ะรหัสสามค่ะ มีรหัสหนึ่งรหัสสองรหัสสามนะคะ ค่ะคุณแม่เขียนไว้ค่ะ เผื่อว่าเลือกลายนะคะ ค่ะเป็นเงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ลอกไม่ดำค่ะ เอาไว้ประจำบ้านค่ะ เวลามีงานฟ้อนงานรำหรือเราคาดอยู่บ้านก็ได้ค่ะ เป็นเงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เงินลมควันเขาเรียกว่าเงินลมควันค่ะ เข็มขัดเงินนะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี้ถูกมากค่ะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานฟ้อนไปโรงเรียนค่ะ ค่ะมีสองราคานะคะ ค่ะคุณแม่มีสองราคาค่ะ นี้ราคาพวกเส้นเส้นรองลงมานะคะ อันนี้รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะรหัสหนึ่ง รหัสสองค่ะ ค่ะจะมีเส้นรองค่ะ เส้นจิ๋วเส้นรองใหญ่นะคะผืนรุ่นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะเหมาะมากค่ะสำหรับให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานเราไปโรงเรียนค่ะ เป็นเข็มขัดเงินลมควันนะคะ เป็นเงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะนี่แหละสีเงินแท้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเราจะเอาลายไหนก็ทักเข้ามานะคะ บอกเข้ามานะคะ รหัสสองค่ะ นี่ค่ะ รหัสสองค่ะ นี่รหัสหนึ่งนะคะ จะเอารหัสหนึ่งหรือรหัสสองก็บอกมานะคะ ค่ะมีรหัสหนึ่งรหัสสองนะคะ เหมาะสำหรับไปประจำบ้านไว้ค่ะ เวลามีงานฟ้อนงานรำนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ หรือจะเอาไว้ใส่เองก็ได้ค่ะ มันเป็นเข็มขัดเงินค่ะ เราใส่ค่ะ เราประจำบ้านไว้ก็ดีนะคะ เข็มขัดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเวลามีงานมีการเนี่ยค่ะ จะได้ไม่วิ่งหายืมนะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เส้นรองลงมานะคะ เส้นใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าและเส้นรองราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนี่อีกลายหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะร้อยค่ะ อ่ารหัสสองนะคะ ค่ะนี่รหัสหนึ่งนะคะ ท่านชอบรหัสหนึ่งก็บอกคุณแม่มานะคะ ทักมาได้ค่ะ ค่ะ เป็นเงินลมควันค่ะ เงินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะเวลาไป ค่ะเวลาออกการออกงานฟ้อนงานรำค่ะเราจะไปประจำบ้านไว้ก็ดีนะคะเป็นเงินลมควันค่ะเข็มขัดเงินลมควันนะคะค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนี่ก็รหัสสี่นะคะรหัสสามค่ะมันจะมีลายนี้มันจะ ค่ะตาตัวเล็กนี่ค่ะมันจะมีอยู่ที่สองลายนะคะ เอาอยู่ที่สี่ลายค่ะนี่รหัสสี่นะคะ ค่ะรหัสสี่รหัสสามค่ะ ค่ะรหัสสี่กับรหัสสามนะคะนี่ค่ะลายนะคะ ค่ะเป็นรุ่นค่ะรุ่นให้ลูกให้หลานเราไปโรงเรียนนะคะเวลา มีงานฟ้อนงานรำมาไปประจำบ้านนะคะและท่านแบบไม่ชอบลายใหญ่ก็ได้ไม่ชอบอันใหญ่ก็ได้ค่ะเอาละตัวรองก็ได้ค่ะรองใหญ่นะคะ ค่ะเส้นรองใหญ่นะคะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเข็มขัดนี้เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาเลยค่ะเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะชอบลายไหนก็บอกมานะคะ ราคาร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนี่รหัสสี่นะคะลายหนึ่งอีกนะคะนี่ค่ะรหัสรหัสสามก็ลายหนึ่งนะคะท่านชอบลายไหนค่ะยาวนะคะ ค่ะยาวมากค่ะความยาวนะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันไม่ลอกไม่ดำนะคะเป็นเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่สวยงามมากค่ะเข็มขัดประจำบ้านนะคะ ค่ะนุ่งสิ้นไหมผ้าไหมเราไม่ตัดสำเร็จเราก็คาดเข็มขัดอยู่แล้วค่ะคุณแม่บ้านค่ะ ค่ะเราเอาไปประจำบ้านไว้สักเส้นสองเส้นก็ได้ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะลดรองใหญ่นะคะมีใหญ่ก็มีรองนะคะ ค่ะรหัสสามกับรหัสสี่นะคะท่านชอบรหัสไหนก็ทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นเข็มขัดเงินนะคะ ค่ะเงินลมควันเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณ ที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆค่ะ